สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องสาระดีมีติดตัว วันนี้เรามาพบกับเมนูง่ายๆ นั่นก็คือเมนูข้าวผัดปลากระป๋องนะครับ ส่วนประกอบหลักของเมนูในวันนี้ก็มีปลากระป๋อง 2 กระป๋อง ไข่ 3 ฟอง ต้นหอม ผักชี พริกจินดา หรือจะเอาพริกขี้หนูก็ได้นะครับ มะนาว น้ำปลา น้ำตาลทราย พริกป่น แล้วก็อันนี้ข้าวที่เราเหลือนะ เก็บไว้ในตู้เย็นเอามาทำเป็นข้าวผัดปลากระป๋อง อันนี้คือส่วนประกอบหลักที่จะทำในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็เอาปลากระป๋องมาแกะก่อนนะครับ เพื่อมาแยกเนื้อปลากับน้ำซอสออกนะครับ พอเราแกะเสร็จเราก็แยกเนื้อปลาออก ปลากระป๋องนี้แล้วแต่ท่านจะชอบยี่ห้ออะไรนะครับ เราก็แยกเนื้อปลาออก แล้วจะเอาน้ำซอสมาปรุงทำเป็นข้าวผัดนะครับ เราก็แยกเนื้อปลาออก เนื้อปลานี้พอเราแยกเสร็จเราก็ต้องมายีให้เป็นชิ้นๆก่อนนะครับ แล้วก็ยีให้เป็นชิ้น ไม่ต้องให้ละเอียดนะครับ แยกให้เป็นชิ้นเล็กๆ ก่อนที่เราจะไปทำข้าวผัดก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาซอสมาปรุงก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราก็เอามะนาวมาหั่นเป็นชิ้นก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำซอสของปลากระป๋องมาปรุงรสนะครับ แล้วก็บีบมะนาวใส่เข้าไป ข้าวผัดปลากระป๋องหนึ่งเป็นเมนูง่ายๆ ทำได้สะดวก ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ เสร็จแล้วใส่น้ำปลา น้ำปลานี้ประมาณ1ช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ น้ำตาลทราย ประมาณ1ช้อนก็โอเค ต่อไปเราก็ใส่พริกเข้าไป หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำมันใส่ในกระทะ พอประมาณนะครับ พอน้ำมันร้อนเราก็ตอกไข่เข้าไป เสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อปลากระป๋องที่เรา ยีเมื่อสักครู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ข้าว ที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่พริกป่นเล็กน้อยนะครับ พริกป่นไม่ต้องใส่เยอะนะประมาณ 1 ช้อนชาก็ได้ ขออนุญาตชิมดูนะฮะ ขออนุญาตชิมดูก่อนนะครับ อร่อยได้ที่เลยครับ แค่นี้เราก็ได้ข้าวผัดปลากระป๋องที่หอมอร่อยน่าทานเลยครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะได้รับชมคลิปดีๆต่อไป